วันนี้เรามาตักบาตรทำบุญในวันออกพรรษาครับ
ตักบาตรหยังเหรอ
หรือตี้เปิ้นฮ้องว่าตักบาตร
เทโว
โลหะนะ
จ้ะ
<laughs> ก็สำหรับเมนูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูตี้ตลาดก่อนว่ามีอะหยังพ่องนะครับ นี่ข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ วันนี้เฮามาอะหยังกันลูก
มาตักบาตร
วันนี้เฮามาตักบาตรทำบุญในวันออกพรรษาครับ
ตักบาตรหยังเหรอ
หรือตี้เปิ้นฮ้องว่าตักบาตร
เทโว
โลหะนะ
จ้ะ
<laughs> แล้วตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ มีจ๊ะด้วยนะครับ แล้วก็ไปเทติดลูกโรงเรียนมานะครับ วันนี้เฮาก็มาทำบุญตักบาตรกันครับ ก็สำหรับรายการอยู่ดีกินหวานของเฮานะครับ ของกินลำอยู่ตี้คนมากนะ มาเจอกับปี้หนานเกิ้ม แม่บ้านสายเขียว แล้วก็ทีมงาน PK Channel นะครับ น้องโชกุนกับอ้ายชาปังนะครับ <laughs> เดี๋ยวเฮามาเตรียมตั๋วในการทำบุญตักบาตรกันครับ วันนี้เฮามาทำบุญตักบาตรกันตี้
เปิดก็แอวกัน น่ากลัว น่ากลัว โอ้ หลายกั๋นขนาด
เอาละครับ วันนี้เฮามาทำบุญตักบาตรกันตี้วัดพระธาตุจอมแว่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นของตี้เฮาจะมาใส่บาตรนะครับ โดยหลักแล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็จะมีข้าวต้มขนม มีน้ำนะครับ แล้วก็ใผมักอันใดก็ใส่อันนั้นนะครับ หาได้ก็ได้อันนั้น แล้วก็มีสวยดอกนะครับ บ่ได้ลืมนะครับ สวยดอกนะ เป็นการบูชาพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนะครับ 108 ประก๋านนะครับ นี่นะครับ มีดอกไม้บูชาตวยนะครับ ข้าวต้มขนมนะครับ นี่ครับ ตี้หลักๆ เลยต้องมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ข้าวสารนะครับ รวมถึงน้ำนะครับ ตานข้าวอยู่ดีมีสุขนะครับ ตานน้ำจะได้เป๋นเศรษฐีนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอสักกำนึ่งครับ นะ เดี๋ยวถ้าเปิ้น ตุ๊เจ้าเปิ้นเดินลงมาจากวัดพระธาตุจอมแว่แล้ว ถึงบริเวณตี้เฮารอนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปใส่บาตรกั๋นครับ แล้วก็มาดูบรรยากาศกั๋นแหมกำนึ่งครับ ว่าคึกคักขนาดไหนนะครับ สำหรับวันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะจ๊ะนะครับ ก็เป็นวันที่พระพุทธองค์นะครับ เมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ เนื่องจากพระพุทธเจ้าได้ขึ้นไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์นะครับ เป็นเวลา 3 เดือนนะครับ เพราะว่าตอนสมัยพุทธกาลเนี่ย พระมารดาทรงประสูติ พระพุทธเจ้าได้แค่เพียง 7 วัน หลังจากนั้นพระมารดาก็ได้ สวรรคตไปนะครับ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงธรรมให้กับพระมารดา จึงได้ขึ้นไปแสดงธรรมแก่พระมารดาบนสวรรค์นะครับ ชั้นดาวดึงส์ หลังจากนั้นก็กลับลงมาในวันออกพรรษานะครับ พระสงฆ์สามเณรรวมถึงฆราวาสนะครับ ผู้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็ได้รอรับนะครับ ที่บันไดนาค บันไดสวรรค์นะครับ ได้เสด็จลงมาก็เป็นการทำบุญตักบาตรในวันนั้น จึงเรียกวันนี้ว่าเป็นวัน
เทโวโรหณะจ๊ะ
เป็นวันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ส่วนจ๊ะนั่นมาทีหลังนะครับ จ๊ะเพิ่งมาสมัยนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศในการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ จอดหน่อยครับ อ้าว จอดหน่อย ใส่เลย เอาจูนมาใส่เลยลูก
ใส่เลยครับ ใส่ขันเลย
สาธุเร็ว น้องปังเร็ว ใส่บาตร ใส่บาตร ใส่เลยครับ หยิบ ข้าวใส่ตัว ใส่เลย ใส่เลย ครับ ใส่ข้าวตวย ใส่ข้าวตวย ครับ ใส่หมดเลย ใส่หมดทุกอย่าง
บังอ่ะ
บ่เหลือ บ่เหลือ ใส่เลย ใส่องค์ละต๋น เหลือหลายอยู่นั่น ใส่ทีละหน่อย ใส่เลยครับ ใส่เลย ใส่เลย หมดบ่เป๋นหยังลูก หมดบ่เป๋นหยัง ใส่เลย สาธุ
ดูแลความเดือดร้อน บ่ว่าจะมีใดละ ก็จะนำเอาไปประเทศ ทำเรื่องทำราว มาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ เป็นบุคคลดีนะครับ พระคุ้มครอง พระป้องกัน
และนี่แหละครับ ตี้พระสงฆ์เปิ้นเดินลงมานะครับ จากบันไดวัดพระธาตุจอมแว่นะครับ และก็นี่ก็คือบันไดวัดพระธาตุจอมแว่ตี้ผมจะต้องมีภารกิจในก๋าน วิ่งขึ้นไปถึงข้างบนเลยครับ ในก๋านฉลอง 1,000 ซับสไครบ์นะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมสำหรับก๋านทำฉลอง 1,000 ซับสไครบ์ในช่วงของก๋าน EP ตี้ 3 วิ่งขึ้นบันไดพระธาตุจอมแว่แล้ว เฮาจะมาถ่ายกั๋นตรงนี้หื้อเต็มๆ กั๋นไปเลยครับ ก็สำหรับเมนูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูตี้ตลาดก่อนว่ามีอะหยังพ่องนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เมนูแล้วก็จะมาทำต่อจากหลังจากตี้เฮาทำบุญช่วงเช้าเนี่ยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าทั้งหมดนะครับ ในก๋านตี้มาทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ก็เป๋นก๋านทำบุญแรกนะครับ หลังจากออกพรรษา ตี้จริงก็ทำบุญตั้งแต่ตะวาแล้วเนาะ ทำบุญตั้งแต่วันออกพรรษาแล้วแหละ แต่วันนี้เป๋นก๋านทำบุญในก๋านใส่บาตรนะครับ บาตรแรกนะครับ สำหรับก๋านออกพรรษาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นกับก๋านทำอาหารเมนูพิเศษเลยครับผม ถึงเวลามาลงมือทำอาหารเช้ากั๋น อย่างตี้บอกครับ ตะกี้เฮาไปทำบุญนะครับ ตักบาตรเทโวโรหณะจ้ะนะครับ มาละนะครับ แล้วก็ต๋อนนี้ส่งลูกไปเฮียนพิเศษเรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับมาทำอาหารมื้อเช้ากั๋นครับ วันนี้อย่างตี้บอกครับ เป๋นอาหารเช้าครับ ทำเบาๆ เต้าตี้เฮามีในครัวของเฮานะครับ นั่นก็คือข้าวต้มนะครับ แต่เป๋นข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ สูตรนี้มาจากอุ๊ยคำเลยนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ ตี้มีอยู่ในตู้เย็นนะครับ เอาละครับ วันนี้จะหื้อแม่บ้านมาจ้วยทำนะครับ แม่บ้านสายเขียวเฮามาจ้วยทำข้าวต้ม ส่วนกิ๋นหั้นก็กิ๋นใผกิ๋นมันครับ <laughs> นะครับ เพราะว่าข้าวต้มนี่คงบ่เอามาใส่ถ้วยใหญ่แล้วมาตักกิ๋นๆ กั๋นนี่บ่ใจ้ครับ ถ้วยใผถ้วยมันครับ มาดูวิธีก๋านทำข้าวต้มกั๋นเลย
<laughs> ต๋อนนี้เฮาใส่น้ำมันพืชลงไปหน้อยนึ่งเจ้า เดี๋ยวเฮาจะคั่วจิ๊น ใส่กระเทียมนิดหน่อย หื้อมันหอมสักหน่อย แล้วเอาหมูสับตี้เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป เอาไปคั่วนะเจ้า หื้อมันสุก มันจะได้หอมหน่อย นักขนาด ใส่หื้อหมด จับไปก่อน หมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มสุกแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใส่ปลาหมึกแห้งกับกุ้งแห้งตี้แจ่น้ำแล้วนะเจ้า เอาไปหั่นเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ลงไปตวย แล้วก็ผัดหื้อหอม เครื่องนักขนาดข้าวต้มวันนี้ หลังจากนั้นเติมน้ำเปล่านะเจ้า เร่งไฟ ต้มสักครู่หื้อน้ำปลาหมึกหยังมันออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะใส่ข้าวเจ้า น้ำเดือดแล้วเฮาจะใส่ข้าวตี้เฮาหุงแล้วก็เตรียมไว้นี่นะเจ้า ตี้เฮาหุงก่อนเพราะว่ามันจะได้ลดระยะเวลาในก๋านต้ม แล้วก็ข้าวมันจะบ่ได้ดูดน้ำเยอะเกินไป เวลาเฮาปรุงลงไปมันจะบ่ไก่นักล้ำไปนะเจ้า ข้าวต้มนะ ต๋อนนี้เฮายังบ่ได้ปรุงรสเตื้อนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะปรุงรสพร้อมกั๋นไปเลย เพราะว่าถ้าเฮาปรุงรสก่อนเวลาใส่ข้าวมา มันอาจจะจืดไปแหมก็ได้ นี่นะคะ เวลาต้มประมาณนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ แล้วเฮาจะปรุงรส ผงปรุงรส 1 ช้อนชาใส่ลงไป พริกไทย แล้วแต่ชอบเจ้า เดี๋ยวจะไปใส่ในถ้วยแหมก็ได้ อันนี้ใส่น้อยเดียวก่อน เดี๋ยวลูกกิ๋นโตย ใส่นี่น้อยนึ่ง น้ำมันหอย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่ ซีอิ๊วขาว กะเอา 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกั๋นเจ้า สีมันก็จะเข้มขึ้นนะเจ้า หันก่อ สีข้าวต้มเขาจะเปลี่ยนไป นี่ น้ำมันก็จะสีแดงๆ ขึ้น เดี๋ยวเรารอข้าวไก่แหมน้อยนึ่ง แต่บางคนชอบเป๋นเม็ดจะอี้ก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวเรามาจิมก่อนนะ ชิมรสชาติก่อน ลำแล้วว่ะ มันต้องได้เยียะอย่างแล้วว่ะ เดี๋ยวเฮาก็เอากระเทียมมาเจียว แล้วก็เอาผักใส่ ก็เสร็จแล้ว ง่ายมากเมนูนี้ เหมาะสำหรับอาหารเช้าเจ้า ต๋อนนี้ตั้งกระทะเพื่อเอากระเทียมมาเจียว แล้วเฮาจะเอาใส่ในถ้วยของเฮาเอง ใส่กระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอมนะเจ้า บางคนก็ชอบ บางคนก็บ่ชอบ แล้วแต่คนมักเนาะ เจียวหื้อมันเหลืองๆ หอมๆ แล้วเดี๋ยวก็เอาใส่ถ้วยใผถ้วยมัน เดี๋ยวหื้อกระเทียมเปลี่ยนจากสีขาวเป๋นสีเหลืองๆ นะเจ้า ก็ปิดแก๊ส หลังจากตี้ป่นมาแล้ว เฮาจะใส่ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมอร่อย สีก็จะน่ากิ๋นขึ้นแหม นี่ น่ากิ๋นก่อ หอมๆ ควันๆ เดี๋ยวหื้อปี้หนานเกิ้มกิ๋นหื้อผ่อนะเจ้า ไป เดี๋ยวเฮาไปใส่ถ้วยกั๋นดีกว่า
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เฮาจะมาลงมือกิ๋นกั๋นแล้วครับ วันนี้สำหรับการทำข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละ แม่บ้านสายเขียวจัดให้เรียบร้อยแล้วครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะมาตักใส่ถ้วยครับ เต้าตี้ผมกิ๋นนะเนาะ ตะกี้ลักกิ๋นขนมกับลูกไปพ่องแล้วครับ ตอนตี้ไปตักบาตรนะครับ ก็ถ้าจะตักเอาหม้อปองงามอีกแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยครับ แล้วก็เฮาก็จะมาปรุงรสต๋ามชอบ เพราะตอนนี้ยังบ่ได้ชิมเตื้อนะครับ แต่แม่บ้านสายเขียวเปิ้นว่าอร่อย อร่อย เฮาก็ต้องเจื้อว่าอร่อยอะเนาะนะครับ แต่ถ้ามันบ่ถูกปาก เฮาต้องเติมพริกไทยครับ โดยเฉพาะผมนี่จะเติมพริกไทยจ๋นน้ำดำกิ๊กมานะครับ พอเลยครับเนอะ นะครับ แล้วก็จะเติมผัก เติม
เจียว
หอมเจียวนะครับ มาตักใส่กั๋นครับ มาตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับ นะครับ ก็เลยแม่บ้านจะตักหื้อนะครับ ผมบอกบ่ต้องครับ เพราะถ้าแม่บ้านตักหื้อก็จะได้กับข้าวกับน้ำนะครับ ผมจะตักเองนะครับ เอาละครับ มา อย่างแรกตี้เฮาจะตักเนี่ยก็คือแหย่มันครับ เห็นไหมครับ กุ้งเอย ปลาหมึกเอยครับ ตักเข้าไป นี่ เนี่ยครับ ถ้าคนเมืองจะฮ้องมันแสวครับ แสวนะครับ ก็คือตักเอาก๋าแหย่มันครับ ของกิ๋นลำทั้งนั้นเลย เอาละนะครับ จริงๆ แล้วถ้าใผพอมีเวลาเนี่ยจะต้องทำเป๋นซุปกระดูกเนาะ ซุปกระดูกนะครับ เอามาต้ม เอาน้ำกระดูกมาต้มนี่นะ แล้วก็ โอ้ มันจะสุดยอดอลังการขนาดเลยนะครับ มาใส่หอมเจียวกั๋นครับ ใส่ผักก่อนดีกว่า ผมจะใส่ผักแหมหน้อยนึ่งครับ เพิ่มสีสัน นี่ โอเค มา หอมเจียวมาครับ นี่ หอมเจียวครับ หอมเจียว เพิ่มความหอมนะครับ ชิมรสชาติของน้ำซุปครับ กลมกล่อมหวานขนาดครับ คือถ้าเป๋นทรงเครื่องจะเยียะครับ เฮาบ่ต้องปรุงหนักมือก็ได้ครับ เพราะว่าความเค็ม ความกลมกล่อมของกุ้งแห้ง ของปลาหมึกแห้งนะครับ มันจ้วยเฮาได้เยอะเลย โดยเฉพาะถ้าเฮามีเวลา เฮาต้มน้ำกระดูกนะครับ โอ้ เกือบจะบ่ได้ปรุงเลยครับ จะบอกหื้อนะครับท่านผู้ชม ใส่กะซีอิ๊วขาวเหียนะครับ เหียน้อยนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วถ้าใผชอบกลิ่นหอม เอาน้ำป๋า เอาน้ำป๋าใส่ตวยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมเฉพาะพริกไทยอย่างเดียวครับ เพราะรสชาติของแม่บ้านสายเขียวทำมากลมกล่อมอร่อยมากๆ นะครับ เดี๋ยวไปเจอกั๋นตี้ ตี้ไหนสักตี้ครับ ไปเซาะผ่อตี้นั่งก่อนนะครับ ตอนนี้แดดมันเจ้าเริ่มมาแล้วครับ เริ่มฮ้อนละนะ เดี๋ยวไปเผื่ออาจจะไปนั่งตี้เดิมก็ได้เนาะ นั่งตี้เกยทำเมิน แต่บ่ได้ไปหันเมินนะครับ เก๊าไม้ก็งามขนาดนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ มาถึงเวลากินแล้วครับ นะครับ <laughs> มาดูครับว่านี่เมนู ข้าวต้มทรงเครื่องตี้ผมบอกว่าผมจะใส่พริกไทยเยอะๆ นี่แหละครับ ใส่เยอะขนาดนี้เลยครับ เพราะว่าผมชอบกินฮ้อนๆ นะครับ แต่บ่ชอบกินเผ็ด ในส่วนของข้าวต้ม แต่ชอบกินฮ้อนๆ เนี่ยคือความฮ้อนของพริกไทยอร่อยกว่าครับ มาชิมผ่อครับ รสชาติได้หรือยัง อร่อยเนาะ อร่อยมาก โดนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ข้าวต้มทรงเครื่องนะ ก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก มีหมูสับนะครับ อร่อยอะ ฮ้อนหน่อยๆ ครับ <laughs> ดูบรรยากาศข้างหลังเป๋นไดพ่องครับเพื่อนๆ สวยงามก่อ ต้นไม้นะครับ ใบเฟิร์นนะครับ เอามาอนุบาลใหม่ นี่ ยาวๆ เลยครับ ยาวๆ เลย นี่ เส้นหนึ่งก็ตกเกือบ 2 เมตร 2 เมตรเหมือนกันนะครับ ความยาวของมันแสดงว่าสมบูรณ์มากๆ นะครับ แล้วตอนนี้ก่ำลังมาเล่นอันนี้ครับท่านผู้ชม ผมก่ำลังมาเล่นนี่นะครับ <laughs> ต้นกระบองเพชรนะครับ แล้วมีนี่อันนี้ นี่ครับ ปลูกบนเต๋าอังโร่เลยครับ <laughs> เต๋าอังโร่น่ารักน่ารัก ก็ใผมีพันธุ์นะครับ ใผมีพันธุ์ ใผมีเมล็ดตี้อยากแจกนะครับ บอกผมได้เน่อ เดี๋ยวผมจะไปเอานะครับ เอามาเพาะ หื้อมันได้สวยๆ ประมาณนี้นะครับ ดูราคาขายครับท่านผู้ชม 150 บาทนะครับ แต่บ่ได้ซื้อมาครับ มีคนปั๋นหื้อ <laughs> นะครับ น่าฮักดี มา กิ๋นกั๋นต่อครับ นี่ข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ปลาหมึก กุ้งแห้ง หมูสับนะครับ อร่อยมากๆ ดูครับเพื่อนๆ ในถ้วยนี่ ชอบอันใดก็ใส่อันนั้นครับ เนาะ ปลาหมึกแห้ง เวลามาต้มเนี่ย เหมือนเปิ้นเอาไปต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ จริงๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวหลายๆ ร้านเปิ้นแอบเอาปลาหมึกแห้งเนี่ยครับ เอาต้มเป๋นน้ำซุปตวยนะครับ เพราะมันกลมกล่อมครับ มันหวาน เมนูมื้อเช้าของเฮา หลังจากตี้ไปตักบาตรเทโวโรหณะ จ้ะ อ้ายโชกุนกับน้องชาปังได้กล่าวไว้ มันอ่อนเนาะ แล้วก็ดีนะครับ มันเป๋นวิธีคิดวิธีจ๋ำของเขานะครับ ว่าตักบาตรเทโวโรหณะจ๊ะ ต้องไปช่วงไหน เวลาไหน หมายถึงอะหยังเนี่ยครับ อาจจะมีผิดมีแปลกไปนิดนึงนะครับ แต่เพื่อความจ๋ำของเขา มันก็บ่เป๋นเรื่องตี้ผิดนะครับ ก็เป๋นเรื่องตี้น่าสนับสนุน เพียงแต่ว่า อาจจะต้องบอกว่า เวลาอู้กับเปื้อนๆ อู้กับป้อกับแม่เนี่ยได้อยู่ แต่ถ้าเวลาอู้ในตี้สาธารณะหรือตี้สำคัญๆ ก็บ่ควรอู้จ๊ะ <laughs> รสชาติมีความกลมกล่อม นัวๆ ครับ มีความฮ้อนของพริกไทย แล้วใผบ่ชอบก็บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าใผชอบ ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวได้ หรือน้ำส้มสายชูได้ ชอบเผ็ดมากๆ ก็พริกป่นได้นะครับ เกลี้ยงแม็บนะครับ เอาละครับ วันนี้สำหรับปี้หนานเกิ้มนะครับ ขอบคุณเปื้อนๆ ทุกๆ คนนะครับ ตี้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานนะครับ บ่ดีลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่ง ติ๊ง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  หื้อตวยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับปี้หนานเกิ้มและทีมงานนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอหื้อเปื้อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนเลยนะครับเน้อ เจอกั๋นใน EP ต่อไปครับ บ่ลืมนะครับ ติดต๋ามกั๋นเยอะๆ นะครับ ขอบคุณจะนัก ขอบคุณจะหลาย ขอบคุณบ่ดาย บ่ดาย บ่มีหยังหื้อครับ สวัสดีครับ